เปิดราคานกตัวที่แม่ชมถือตลอดงาน แฟชั่นสุดล้ำ แถมตั้งชื่อให้อีกด้วย เปิดราคานกตัวที่แม่ชมถือตลอดงานแฟชั่นสุดล้ำ แถมตั้งชื่อให้อีกด้วย เป็นกระเป๋าจากแบรนด์ดังราคาไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ เมื่อเหล่าซุปตาร์คนดังนำโดยชมพู่อารยา เอมี่มรกต คริสหอวัง และดิวอริสรา แท็กทีมจับมือกันมาร่วมงานแต่งของทีมผู้จัดการส่วนตัว พี่นัทและพี่ก๊อฟ พี่ๆคนสนิทของทุกคน เรียกว่าเป็นงานแต่งที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ และล่าสุดตัวแม่สายแฟร์อย่างแม่ชม ก็เผยภาพเซตที่ไปร่วมงานแต่งของเพื่อนกับแฟชั่นเก๋ๆชุดเดรสสีหวานดูฟูฟ่อง พร้อมอุ้มน้องนกพิราบสีพาสเทลติดมือตลอดงาน โดยมีทั้งภาพที่ชมพู่อารยาอุ้มน้องไว้ในมืออย่างทะนุถนอม จับน้องที่เกาะไหล่ ซึ่งน้องก็ดูเหมือนจริงมากๆ อย่างกับพานกมางานด้วย ขณะในรูปรวมกับเพื่อนๆก็มีหลายคนมาคอมเมนต์ทักน้องว่า เควินหรือเควิน ชัดเจนว่ามีการตั้งชื่อให้ด้วยเรียบร้อยสำหรับน้องนกเควินของชมพู่อารยาตัวนี้ ความจริงแล้ว น้องเป็นกระเป๋าคลัตช์ทรงนกพิราบ จากแบรนด์ JW Anderson Collection for Winter 2022 ซึ่งทาง IG หนูน้อยบนดอนยอดเขาอันหนาวเหน็บได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้องไว้ว่า ทำขึ้นจากพลาสติกขึ้นรูป 3 มิติ มีขนาดเท่ากับตัวนกพิราบของจริง เสนอราคาอยู่ที่ใบละ 890 US ดอลลาร์ หรือราว 30,000 กว่าบาทนั่นเอง เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ